พบจากสาเหตุอะไรเมื่อ,อไหร่อ๋อคือเกิดจากสาเหตุที่ว่าประจำเดือนมามากกว่าปกติอะคะ่ะครับเป็นมาประมาณสี่ห้าเดือน,นะคะ่ะอ,อันนั้นเมื่อปีครับอ๋อเมื่อปีต้นประมาณต้นปีห้าสี่ต้นปีห้าสี่ะะะนะฮะอ่าฮะก็แล้วก็มีอะไรนะแล้วก็มีปัสสาวะตอนกึางคืนนะคะตกคืนจะปะสัสสาวะทุกคืนเลย คืนหนึ่งก็ตกประมาณสามถึงห้าครั้งนะคะจะต้องลุกขึ้นมาฉี่ก็ทรมาปัะสาวะนะก็นอนนอนนอนไม่ไม่เต็มนอนไม่พอไม่เต็มที่ค่ะเป็นอยู่นานไหมฮะก็เป็นมาประมาณร่วมปีหนึ่งค่ะแล้วก็แล้วอาการที่เริ่มมาภายหลังเนี่ยจะมีที่ว่าเหมือนกับว่าท่อปัสสาวะอักเสบอะค่ะทั้งทั้งที่เราไม่เคยเป็นเลยเคยมีอยู่ค่ะค่ะอยู่ๆก็จะมีอาการอันนี้ร่วมด้วยครับ คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับตอนนั้นคุณหมอบอกว่าอาการที่ว่าเราฉี่เยอะเนี่ยเกิดจากว่าเรามีเนื้องอกทีดีเนื้องอกเนี่ยไปกดทับท่อปัสสาวะก็เลยทําให้เรากลางคืนเนี่ยจะฉี่บ่อยเนื้องอกขนาดไหนฮะเนื้องอกขนาดสามเซนค่ะสามเซนก็ลูกปิงปองอ๋อค่ะได้ค่ประมาณลูกปิงปองได้นะฮะคุณหมอวินิจฉัยแล้วสรุปความเห็นว่าจะต้องทํำยังไงฮะคุณหมอสรุปความเห็นว่าต้องผ่าตัด ผ่าเอาเนื้องอกนั้นออกผ่าผ่ามดลูกออกผ่าผ่าออกมดลูกออกทั้งทั้งหมดผ่าทั้งหมดมดลูกออกไปเลยทั้งทั้งหมดจ้ะคะไม่ว่าเราจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะอันตรายเป็นเป็นเนื้องอกในมดลูกเหรอคะใช่ค่ะอ๋อเป็นเนื้องอกในมดลูกในมดลูกตรงโพมดลูกเลยค่ะก็ต้องเอามดลูกทั้งอันออกไปเลยเหรอฮะใช่ค่ะผมไม่มีความรู้อ่าหมอเขาจะต้องตรวจดูก่อนว่า <N> เนื้อเยื่อนั้นมันอันตรายไหมถ้าสมมติไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาเฉพาะเนื้อนั้นออกถ้ายังไม่มีลูกหรือว่ายังอยากจะมีลูกอยู่แต่ถ้าเคยมีลูกแล้วอะไรเงี้ยต้องการลูกไหมไม่ต้องการลูกแล้วใช่ไหมตัดออกทั้งดุ้นเนี่ยมันปลอดภัยสุดท้ายแล้วตัดสินใจยังไงครับอ๋อสุดท้ายก็ ตัดสินใจว่าทานทานบิมดีกว่าค่ะไม่ผ่าไม่ผ่าค่ะเพราะผ่าทำไมล่ะฮะก็คุณหมออาจารย์ก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นอะไระผ่าเป็นเรื่องใหญ่สําหรับหนูมีความรู้สึกโอ้โหผ่าผ่านี่เรื่องใหญ่และอันตรายแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงมากค่ะคเพราะว่าไปปรึกษาแล้วถ้าอย่างโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ยก็แสนหนึ่งหนึ่งแสนบาทค่ะแล้วไหนจะต้องพักฟื้นอีกใช่ค่ะแล้วพักฟื้นแล้วเราเจ็บตัวอีกถามไหมครับว่าถ้าไม่ผ่า จะเป็นยังไงคุณหมอก็บอกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเน้อเนื้องอกเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไปกดทับไอ้ท่อปัสสาวะใช่ค่ะหนึ่งก็คือความลำคาญในการที่จะต้องปัสสาวะบ่อยๆก็จะเกิดขึ้นใช่ค่ะแล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องกังวลใจไปตลอดอะไรเงี้ยอืมอ่ะตัดสินใจไม่ผ่าแต่มาทานบิมค่ะเพราะอะไรฮะ ก็มาทานบิมพอดีคุณหมอพาชระค่ะท่านก็บอกเออเอาวีซีดีมาให้เราดูว่าเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาป่วยมนเหมือนเหมือนกับเราเลยครับแล้วก็ทานทานบิมเนี่ยกับน้ำมังคุดก็สามารถที่จะแบบเนื้องอกเนี่ยสามารถที่จะยุบหายไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองเสี่ยงดูค่ะแล้วก็ก็เลยลองตัดสินใจว่าเออเราลองทานบิมดูก่อนทานอยู่ประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะคะ สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับก็ตอนหลังก็ไปอัลตราซาวอะค่ะที่โรงพยาบาลก็ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลยไม่ไม่พบก้อนเนื้องอกซีดอะไรที่เราที่ที่เรามีอยู่อะค่ะเนื้องอกถุงน้ำช่องไตตอนนั้นเวลาก็บอกอย่างเงี้ยว่าไปอัลตราซาวก็ไม่พบนั่นคือนั่นคือเมื่อ มกรราใช่ค่ะเออมช่มกราใช่ค่ะมกราประมาณมกราที่เคยมาเล่าให้เราฟังไปครั้งหนึ่งแล้วนั่นคือพอทานบินไปได้สักประมาณสองเดือนที่บอกแล้วก็ไปอัตตาสาวไม่พบว่าเป็นเนื้องอกไม่พบซีส ค่ะไม่พบอะไรเลยอะไรใดๆนั้นสิ้นเลยที่ผิดปกติไม่พบเลยค่ะครั้งแล้วที่มาผมก็สงสัยแล้วว่าอมันหายไปได้อย่างมหาศรย์เลยค่ะตัวเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีมากที่ว่ามาเจอบิมแต่ก็ได้ไปตรวจซ้ําแล้วค่ะได้ไปตรวจซ้ําแล้วค่ะก็ไม่มีอีกค่ะ